สบายดีทานผู้สมสบายดีเอซีทุกทุกท่านนับตั้งแต่การระบาดของพยาธิโควิด -19 บเก้าในระบาดในน,ะค,นใครไ่ซ้อนพมิฮันอ่าก็ได้มีการล็อกดาวเป็นเวลาเดือนปลายเนาะเดือนปลายหาสองเดือนกระเฮตให้ห้องงาน,นหลายห้องงานอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอ่าสวรรค์เซโนก็ได้ยุดงานเป็นการสัวข้าวเนาะมื่อนี่กับชื่อว่าเป็นอาทิตย์ทมิต ที่ขพเจ้าไดลไปเฮ็ดเวียกเป็นปกติแล้วเนาะก็เลยบาจะถ่ายบานบรรยากาศเนาะอันนี้คือบรรยากาศภายในเตียรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนอันนี้บ่าวจนเจ้าก็กำลังเดือกเวียกพอดีว่าเฮ็ดเวียกอยู่การเดอกก็กำลังจะเดินทางออกไปไปตลาดตามปกติของทุกๆมื้อก็เลยสิด้ยพี่น้องในเบิ้งให้เอฟซีทุกคนในเบิ้งเนาะตลาดภายในนครไก่อนพุกมีฮานเวลา พนักงานที่ว่าเขาเหยียดเบี้ะอยู่ในขอบเขตออแอท์แท้ๆนี่นะเขาเลือกเบี้ยแล้วเขาไปซื้อของกินซื้อของกินซื้อของอยากกินอยู่ที่ไหนทีงไหเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิงอยู่ตอนนาเฮาเขาจะเห็นป่าขนาดใหญ่เนาะอ่าเขาจะเป็นอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันปอตแล้วก็๋ยวงนาไปอีกป่าใหญ่ๆอันนั้นก็จะเป็น โรงงานโองงานประกอบรถเดือว่าโองงานผลิดตดดมีห่อได้หัน่นหรือว่าโคเล่าที่เราจนเจ้าเองค่ะเคยนำเสนอไปแล้วเมือ่อหลายวันที่ผ่านมาผู้ที่ตอนเสาร์พี่น้องเลยาจะเห็นเนี่ยบรรยากาศกูบ้าเพิ่นกำลังบินปรบบาดยู่พี่น้องเลยตื่นว่าเสาร์วันนี้หลยพี่น้องเลยคูบ้ากำลังกำลังบินปรบบาดนะโอโหเขาไปนา รถกับก็คอยไลยก็ถ <limited time. S 2> ือว่าเป็นผลดีเนาะปกติจะเลิกอยู่เจ็ดมงแต่ว่าเพิ่นปั๊บเวลาใหม่เนาะก็เลิกอยู่หกมุงกับอะไรกับเฮ็ดให้เฮาเห็นเฮ็ดให้ขาพรรเจ้าเองเนี่ยเย็นบรรยากาศแนีเศร้าๆที่มาโหดเย็นมาโดนเนี่ยอันนี้คือทางเขาตลาดตลาดลักเตะทุโรมีได้อันนี้แหละพี่น้องไอ้ก้นก็จะไล่ก็ยมีพนักงานที่เป็นล่อถาไปไปเวียกเนาะในบรรดาบริษัทต่างๆ เดี๋ยว่าจะเจ้าก็จะลงรถตายก,ากับคนเลาะกับผู้เสีะนะ่ยงวันเลาะเนาะกับบอยากเล,ลาะร้ายกับบางคนร้ายกับป้องกันตัวเองเนี่ยโควิดเนี่ยแต่ว่าสิบีซื้อเขาดีและพี่น้องมีแต่พี่น้องเบิ้งน้ำกันเนี่ยเป็นกระสีมีขายปีงไก่เนาะเป็นของกินสุ่มทำมาคุ้งมีคลายเขาพี่น้องเลยขายเขาในช่องพันสองพันขึ้นเมื่อคือว่ากินผู้เดียวเลยก็คือว่าอิม่มนะพี่น้องเลย มีขายปิ่งเอ็นเนาะปิ่งเอ็นปิงป่งจามก็ถือว่ามีหลายคนหน่ะแหละมาสื่ออยู่เนี่ยทุกสารทิดส้วงแง้ม,มเศร้าีิแหงคนหลายส้วงยามเท็ดมุ่งเหงคนหลายพี่น้องอันนี้เป็นยามหกมุ่งคนกันเขาสานนของข่อยหลายเด้อเสือเขาสองพันอันนี้ก็ะสีไรพะกา,าออไปน้ำด้วยพี่น้องด<อ>้วยมีของกินซุปมีของกินยั้งแต่ว่าเบาจนเจ้าก่าสิบบริเ เขาไปไทยใกล้กลๆเ้วอพี่น้องเด้อกแบบกวน,นหูร้ายนนี้ก็อย่าติดโควิดแน่ก็มีแต่ภาพบรรยากาศแบบนี้และพี่น้องในเบิงเ้งเป่นกลาๆใครหนึ่งใครดูอีกเอ็นปีงซีปีงจ้ามเนาะมีหลายยางพี่น้องเลย อตลาดดักแปดอุดมมีไ้อยู่ในนยู่ในอแต่ว่าอยู่นี่คืออยู่นอบริอยู่ในส่วนของตลาดเลยแต่ว่าติดติดแคมตลาดไะเ่นชกชุกลุกลเอาต้งชไหน้างหนึ่งเนาะ มือเชิงนีเอาตัวนี้นะเพืเอ่อนม้าเขาเอข่อางเง่ะ นั่นจะทีสืบต้องกินต้องเนียงแหละ่ะเดี๋ยวสีผ้าคีโดเลาะอยู่แคมตลาดเด้อพี่น้องเด้ตอตัวนี้เป็นต้อนเศร้าๆเนาก็จะเห็นห่านคล้ายเครื่องเลี่ยนกันใส่ยายอยู่แต่ว่าเปิดเนียงบุนได้เปิดอาจจะตื่นสวยซะภาษาบ้านเฮาตื่นสวยแน่เปิดสวยแดงเนาะก็จะมีห่างเหมืองคว้วนี่ก็จะเป็นห่านคล้ายของกินซุกยุคเคมนี่เพื่อเกิดจะคล้ายย่ามแดงย่ามแดงเหมือนกับคล้ายเขียดนีน่ย่าสาเหมือนกับคล้ายเขียดน,น,น,นั่นเดี่ยวแต่เนาะ ข้างใน,นก็จะเป็นตลาดเ,ดาเ,ดเดาพิ่นั้ท่านได้เปิดซ้ำพี่น้องเลยเปิดสวยดีอ่านี่คือตลาดนะักแบบอ่านไลฟ์พี่น้องใส่ละแบบลล่าวห้าี่แหละพี่น้องเลยมันเป็นยังไงนี่ยนะในสายตาเัาเป็นบมจอบงงามกัแต่ว่าเป็นแบบละล้าวห้าเนาะกูบาเป็นกับบินพระบาทยามเศร้าว,ว,วูบาเป็นกระบ,บินพระบาทแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยอมเสาร์ๆทุกๆมือเนาะหลังจากปีล็อกลาวมาก็ตือว่าเศรษฐกิจยำแย่เนาะอันนี้เป็นเปิดอะก็ตือว่าโอ้โอเคลงอกเนาะสำหรับโควิดเศร้าขายสำหรับชีวิตโรงงานชีวิตกรรมกรคือปวดหัาเลยล่ะกาขอบใจพี่น้องที่เข้ามาครับสมเด้อพี่น้องเด้อกาฝากกดกดไลค์กันไรเนาะพี่น้องเนาะกดติดตามให้บ่าวจนเจ้าเนอะเด้อส่วนนี้บ่ค่อยได้มีเวลา ออกไปเฮดลิฟต์ทั้งไรบอิคอยมีเวลา,อ,าออกไปเที่ยวไปไซ้เนาะอะก่าออกไปไซ้กับบรดไรพี่น้องเลยเมื่อปากเซ่กับบรดไรใจเด้อพี่น้องเลยบาย,บาย